เริ่มต้นวันนี้นะคะทุกคนค่ะเนื่องในโอกาสเป็นวันตรุษจีนทุกคนก็จะต้องมีการแต่งหน้าที่แบบว่าจัดเต็มนิดนึงซึ่งอยากจะถามว่าเวลาตรุษจีนเนี่ยเพื่อนๆไปไหนกันบ้างคะคือถ้าเป็นเอแคลร์ส่วนใหญ่นะจะชอบมากเพราะว่าจะได้อยู่บ้านกับครอบครัวนะคะแล้วก็มีการทำอะไรหลายๆอย่างมากเช่นการทำอาหารร่วมกันหรือแม้กระทั่งการไหว้เจ้านะคะไหว้บรรพบุรุษต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราชอบมากเป็นคนชอบกินของในเทศกาลตรุษจีนมากชอบกินทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นขนมเข่งขนมถ้วยขนมใส่ไส้อะไรพวกนั้นอะอย่างเป็ดนะเป็ดต้มไก่ต้มต้มเสร็จไม่พอปุ๊บเป็ดรวนเค็มไก่รวนเค็มอีกอุ้ยตายแล้วมีแต่ของอร่อยไม่รวมถึงขั้นต้มจับฉ่ายอีกอุ้ยกูจะบ้าตายนะฮะและอีกหนึ่งสิ่งที่กิจกรรมวัยเด็กที่ชอบทำมากๆทุกคนก็คือการ เผากงเต็กให้บรรพบุรุษค่ะซึ่งตอนจำได้นะว่าตอนเด็กๆอ่ะมันมีไม่กี่อย่างพอโตขึ้นมาทุกคนค่ะกงเต็กเหมือนของเล่นที่ฉันอยากซื้อมาเล่นเองอ่ะเพราะน่ารักมากตัวหญิงปั๊วนี่เป็นคอมพิวเตอร์อืมอากงว่าไหนสกายมาหาลูกหลานหน่อยซิไม่เอากลัวเออพูดคุยพิมพ์งานไปอะไรอย่างเงี้ยไหมอยากซื้อมาเล่นมากซึ่งเป็นความฝันวัยเด็กว่าโตมานะถ้าฉันมีเงินนะฉันอยากจะซื้อกงเต็กเนี่ยมานั่งดูเลยว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยประเทศเราเนี่ยมีกงเต็กหน้าตารูปร่างแบบไหนมั่งฉันจะซื้อมาเล่น
Juepak Channel.
และนี่ก็คือกงเต็กทั้งหมดที่เรามีวันนี้ค่ะ และเพื่อนๆสุดน่ารักค่ะ
อ้า สวัสดีค่ะนี่ค่ะแล้วเตี้ยหาเจ้าหูไต้บอกค่ะ
อุ้ยมีเชื้อจีน
แน่นอนอยู่แล้วแกล่ะมีเชื้อจีนไหม
อืมมีไหม
ฉันไม่มีจ้าฉันไม่ใส่ขอ แล้วพวกแกจีนกันบ้างเลยเนี่ย
คือตาหนูเนี่ยเป็นคนจีนเลยพ่อแม่ของตาก็เป็นคนจีนที่แบบมาจากเมืองจีน
อ่า
ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศตอนจีนๆในช่วงวัยเด็กพอหนูโตมาเนี่ยพวกเขาอะเสียกันไปหมดแล้วก็ไม่ค่อยได้สัมผัสการไหว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือยายก็เลิกไหว้ไปเลย
อืม
อ้าวทำไม
ก็ตามไม่อยู่ไม่มีไหว้ทำไมไม่รู้จะแอปอะไร แต่วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดูกงเต็กกันซึ่งแบบซื้อมาเยอะมาก
เออ สมัยก่อนฉันเคยเห็นแค่นี้นะนี่แค่เงินกับทองสองอย่าง
คือเขามีความเชื่อไงว่าถ้าสมมติว่าเราเผาอะไรไปเนี่ยเวลาขึ้นไปอยู่ข้างบนอ่ะก็จะเป็นของจริง
เออ
ก็จะรับสิ่งนั้นเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยชอบการสกรีนลายมันแบบ
ชัดเนาะ
มันสมบทบาทมากเลยอ่ะ
เนี่ย คือเง็กเซียนฮ่องเต้
ฮะ
ใช่เงินเนี้ยเป็นตาประทับว่าเงินได้ใช้ได้จริง
ฮ่องเต้จริงปะเนี่ยพูดไปเรื่อยมากเลยอะบาปกรรมมุสาวาทารู้จักไหมเนี่ย
ไม่แต่
ฉันเจอ Google เลย
ที่เขาส่ง
ไม่ใช่ละเป็นภาพยมบาลค่ะจบ
ดี
จบเม็ดเยอะ
แกแกล้งฉัน ทุกคนเม้นมา
อืม เป็นภาพยมบาลหรือเงี่ยมล่ออ่องมีลักษณะเป็นเหรียญก็มีใช้สำหรับไหว้พระบุรุษนี่ค่ะ
ใช
อืม
่
เป็นภาพยมบาลค่ะ
ตรงกับในเน็ตเลยค่ะตรงกับในเน็ตเลย
เนาะยมบาล
แล้วฮ่องเต้อยู่ไหนคะเล่ามาซะเยอะเด๋อไม่ไหวแล้ว
เง็กเซียนฮ่องเต้
อื
เจ้าซีน
ม เอาล่ะก็จะมีหลายแบงค์ด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนะคะแบงค์ห้าสิบและแบงค์ยี่สิบแบบนี้ค่ะ
เกิน สมัยเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยนค่ะ
ไม่ต้อง recap เยอะนะนี่ฉันทำอันนี้ฉันถือติดมือเลย
อะไรอะไรอะไร
นี
โอ้โห
่
ลง Windows แล้ว
Windows และ Windows อัปเดตล่าสุดด้วยนะคะ แถบน้ำเงินแบบนี้มีเมาส์มีอะไรใช้ได้จริงนะคะ
อืม อืม
แล้วหลายคนคิดว่ามันเป็นกระดาษแต่จริงๆมันคือใช้ได้จริง
เดี๋ยวพี่แค่สุ่มแจกดีกว่า
คอมเมนต์มา
แต่เม้นจะเป็นเม้นเป็นพีพีเลยนะก็เผาไป
อ่ะต่อไป
แนะนำนำเสนอ
อุ๊ยอะไรอ่ะนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
อุ้ยอะไรอ่ะ
จะเป็นเอ่อทีวีแต่ว่าเป็นช่องเดียวคือเป็นละครจีน
เลยเนี่ย เฮ้ย
เขามีรีโมทให้ด้วย
เออ อ่ะลองเพิ่มเสียงหน่อยสิ เบาหน่อย
เบาเบา
เพิ่มหน่อย
เบอร์เพิ่มเลย อืมปิดละ
อ๋อปิดละอืม
อืม ปิดไปนานละ พูดจะพูดนะปักยังไม่ได้เสียบ
อืมเจ้าซีนเจ้าซีนอะไรข้างหลังนะคะทุกคนค่ะก็มีแบบว่าเป็นแจ็คสาม
เล่นเป็นเอาใหญ่เอาโต
เออ
สีแบบนี้เลย
ขนาดของทีวีเนี่ยขนาดพอดีไหม
ทำไมอ่ะ
พอดีนะ
เมื่อเทียบกับขนาดของบ้าน
อ่ะก็เท่ากับอาจจะเป็นแบบเจ็ดสิบเจ็ดนิ้วสมัยนี้
ผิดค่ะอันนี้คือหนังกลางแปลง
ฮะ
ที่มีรีโมทค่ะ
เออเลิศ
จะเป็นจอยักษ์
เพราะว่า
จังเลยอ่ะ
บ้านเรามาในรูปแบบนี้ไง
ว้ายมีคนรับใช้ด้วยยืนต้อนรับ
อ้าวทำไมถึงบอกเป็นคนรับใช้คะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เมียที่เราเตรียมให้อากงเอา
ถ้าเป็นสาวอะสาวเอ็น
อ้าว
เป็นสาวเอ็นหรือ
เด็กเอ็นเด็กเอ็น
เอาเด็กเอ็นเหรอเป็นเด็กเอ็นเหรอ
เปล่า
เอ็นสุด
อุ้ยต้องบอกว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยคือแบบว่า
สวยมาก
สวยมากติดแอร์ทุกห้องเลยตาเสงเนี่ยบ้านเราติดแอร์กันหมดเลยนะเนี่ยตาเสงบอกตาบอกตาให้ตาได้ยิน
ทั้งหลัง
บ้านของเราเรารู้สึกว่าว้าวนะผ่านนะเอองานดีงานดี
อืม อืม
นะคะอ่ะมีอะไรอีกพี่ทำกินมีอะไรแนะนำ
นี่คือแท็บเล็ตเผื่อ
เออ
อืม
อากงอาม่าอยากเป็นยูทูบเบอร์
เอ้ย
ก็สามารถตัดต่อได้อะไรได้ในนี้เลยเล่น TikTok ได้
มีฟังก์ชันครบเลยเออมีคงมีเคสพร้อมนะคะเคส
นี่ อ่าถือว่าเลิศถือว่าเลิศถือว่าเลิ
อ่าต่อเลยต่อเลยพี่อ้นแกซื้อแล้วมา
ศนี่แหม
อันนี้เป็นเซตของทานนะคะเป็นขนมที่แบบว่ามีขายแม้ที่เขานิยมกัน
ใช่ เป็นชานม
น่าจะมี
ชานมไข่มุกไอ้นี่เยาวราชอ่ะ
กินกิน
ของหวานที่มันแบบเออแบบ
เออ
เอสเอ็มซีเอสเอ็มซี
เซ็งเซมอ
เซมเซมอีีพุทธทรงพุทธาถ้าเผาไปเนี่ยอากงอาม่าเราจะได้รับแน่นอนได้กินอุกๆเลย
แต่พูดถึงว่าปัญหาของอากงอาม่ามันไม่ได้มีแค่นั้น
อ่
ทำไมวะ
เพราะบางทีผิวเหี่ยวผิวเยาว์ผิวชราก่อนวัย
า
เออ
อ๋อ
เราก็ต้องส่งเซต เอส เค ทู ไป
โอ้
เฮ้ย
ใช
ย
จะบอกว่าข้างบนเขาไม่มีพวก
่
LINE SHOPPING นะ
ใช่อันนี้
เขาไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนไง
โอ้
ละโทษนะคะอันเนี้ยเข้มข้นกว่าเพราะนี่คือ เอส เค ที
ใช่ เอส เค ทู
เซตนี้คุ้มมากๆเลยนะคะกระชับ brightening นะคะ
ใช่
สุดๆอ่า
แล้วก็ลดรอยสิวได้เป็นอย่างดีมาก
ต้องพูดเลยว่าสวยครบจบในเซตเดียวค่ะ
ๆถูกต้องค่ะ เอส เค ที ค่ะ
แต่อากงอาม่าบางคน
เออ
ชอบดื่มเบียร์
ฮะ
อ๋ อ
แล้วขึ้นไปมันคอแห้ง
ก็คอมันแห้งหรอ
อุ้ยก็คอมมันแห้งเหรอแกมีทุกยี่ห้อเลยอ่ะ
อืม ใช่มีสารพัดเลย
มีเบียร์ไฮไนกอนนะคะนี่ปลา ให้ช่วงนี้หลานมันส่งอะไรมาให้กูวะ
จนแก
เออ กำลังได้ที่เลย
คือผงลงน้ำว่าพงมาต้องดีใจแน่เลยถ้าเผาขึ้นมาเราได้ดื่มขึ้นดื่มแบบเนี้ย
อ่ะ ชื่นใจ
แต่ถ้าส่งไปธรรมดามันไม่เย็นไอ้แค่ทำไงดีอะ
โอ้ยจะจะห่วงเลยล่ะ
ดิฉันขอเสนอ
ตู้เย็น
ตู้เย็น
นี่แน่นๆเลยเผื่อไปผัดกะเพราผัดเต้าหู้จีน
โอ้ ของแน่นมากทุกคนมีทั้งน้ำอัดลมบริเวณประตูนะคะแล้วก็มีของแช่ผักสดนี่ช่วงนี้หมูแพงเราซื้อหมูตุนไว้แล้วไม่แพงเออเราซื้อก่อนหมูจะแพงนี่น่ากินมากนะคะเออรสนะอันนี้อะไรคะเนี่ย
ใช่ใช่ ตุนไปแล้วตุนไปแล้ว เครื่องซักผ้า
โทษนะ ซักอะไรคะ อุ้ยมีชุดสูทนี่ไง
สูตรก็มี
เราไม่ต้องห่วงเรามีเครื่องซักผ้าเราก็ต้องมีเสื้อผ้าพี่เอิร์กอุ้ยชุดสวยมากอุ้ย
อุ้ย
เป็นชุดเลยนะฉันเข้าใจว่ามีข้างหน้าขอร้อง
อุ้ยเต็มชุดว่ะ
ไม่เล่นนะนี่กางเกงค่ะ
เอากางเกงเหรอ
จะได้ไป
นี่เสื้อสูทและกางเกงอุ้ยรสจังเลยอ่ะ
ชุดหมวยก็สวยนะแม่ชุดหมวยชุด
ไหนดูสิ
เออ
อะไรเหมือนที่ฉันใส่อยู่เลย แต่เป็นสีชมพู
น่ารัก
จะบอกว่าอันนี้สวยกว่าที่แกใส่อีก
อันนี้ชุดเก่าชุดคุณยาย
อืมดีใจด้วยยังไงยังให้อะไรบ้าง
น่ารักถือว่าเสื้อผ้าผ่านนะต่อ
น่ารักน่ารัก
แต่ถ้า
ไปนะคะ
ยายใครเป็นฮิปสเตอร์
ทำไมอ่ะ
ชอบถ่ายรูปหรือเปล่าเราก็มีให้ทุกอย่าง
เฮ้ย
เอ้ย
มี power bank มีโทรมีสมาร์ทโฟนนะคะมีกล้อง mirrorless นะคะแล้วก็มีเลนส์
แล้วก็มีกล้องวิดีโอ
แล้วก็มีกล้องวิดีโอด้วยโทรศัพท์เนี่ยให้มาสองค่ายเลยระหว่าง iOS กับ Android
ใช่
ให้คุณย่าไปเลือกเอาได้เลย
แต่หลังๆไม่ต้องกลัวนะคะโกงมาเพราะอัปเดต TikTok เข้าไปแล้วยังไงติดตามพวกเราได้ตลอด
เออมี TikTok ได้แล้วร้อย
ใช่อ่ะเซตนี้สำหรับอากงอาม่าแบ่งกันคนละเครื่องแต่เซตนี้คือจะเปิดร้านค่ะ
ใช่เปิดร้าน
เออ ไม่กว่าบางคนเขาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบ
ใช่
อ่
ร้านตู้
กงกงโมบาย
า
เออกงโมบายนี่ก็สามารถไปเปิดช็อปด้านบนได้เลย
เออ มาเทเลคอมใช่ว่าไป
ใช่เปิด
นะคะและที่สำคัญเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยก็คือ ห้าจี เลยเทคโนโลยีก็คือแบบว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะแต่ว่าฉันอยากได้แบรนด์เนมอะถ้าเป็นฉันน่ะ
อืม เออ ให้อากงอาม่าเนาะ
ทางนี้เลยค่ะอัปเดตใหม่ล่าสุดคอลเลกชันชีเนล
เอ้ย
Spring Summer
ไหนดูดิเขาเรียกว่าหนังคราฟนะคะของแบรนด์
หมดเลย
เออ
ชีเนลนะคะที่สำคัญเขาจัดเต็มนอกจากตัวกระเป๋าแล้วเขามีลายของเครื่องสำอางให้ด้วยนี่
อืมสวยเลิศอ่ะ
เป็นอายแชโดว์สี limited เฉพาะคอลเลกชันนี้เป็นสี seasonal
นี่
นะคะมีมีกระเป๋าตังมีคลาสอุ๊ย
อากงก็มี แบบผู้ชายแบบ luxury
เออแล้วนี่มันแบบว่าเป็น cross body ได้นะลูกค้าใส่แบบ cross body ได้แล้วก็ถือเป็นกระเป๋าเคียงได้แก
อ่า สบายคู่ <laughs> อุ้ยใส่ฝอ
เย้ แต่พอ
ใส่ฝอจริง
แก
อื
อยากให้มันทำได้จริงนะ
ม สไตล์เก็บซอง
อ่า
เอาบอกว่าได้ใช้จริงแล้ว ใส่มาได้เลยค่ะเดนแบนเดมนอรักชูค่ะ
โอ้ยเลิศจังเลยอ่ะ เราโทษนะคะทั้งหมดนี้คือของมือหนึ่งนะคะ
ใช่ค่
อยู่แล
ไม่ใช่มือ
้ว
ะ
สองนะคะ
แต่เรามีแบรนด์เนม เรามีแบรนด์เนมอีกนะ
คืนหน่อย
อะไรอ่ะ
เป็นลักชูเหมือนกัน
อุ้ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเซตแบบว่าเซตทรงซอ
ให้นาฬิกา
โอ้ my god ของหนูมีแว่นด้วยนะ
พี่เอามีกระเป๋าตังค์ด้วยอ่ะ
เขาทำเป็นกระเป๋าหนังแต่ว่าเป็นกระเป๋าหนังกลับ
อุ้ย
แกของฉันไม่เข็มขัดแบรนด์เนมวะ
ว้ายอะไรอ่ะ
คือถ้าอากงใครชอบสูบบุหรี่ก็มีที่จุดไฟแช็กให้
มีให้เลยแล้วสำคัญโทรศัพท์อากงฉันบางกว่าโลกมนุษย์ค่ะ
โอ้ยเลิศอ่ะ
เป็นแบบบาง
เบอร์
บอกขึ้นไปแล้วมันจะเต็มเครื่อง
บางกว่าโลกมนุษย์ค่ะ
เบอร์จริง
บางมาก
อาแต่เราพูดถึงความรักชูอะไรมาเยอะแล้ว
เออ
บางทีอากงอาม่าไม่ต้องการอะไรขนาดนั้นเขาต้องการแค่ฟันปลอมดีสักคู่
อ่า
อะไรให้พร้อม
มีครบเลยนี่น้ำยาบ้วนปากนะคะฟันปลอม
แปรงสีฟันแบบ
แปรงสีฟันแบบไฟฟ้าด้วยเขาเรียกว่าวีเนีย
แบบครอบ
เป็นฟันนางงาม
วีเนีย แกเหมือนคนที่จากฟันปลอมในเด็ดนะ
ทุเรศมาก โอ้ยเหนื่อยเลยไอ้เหี้ย
ฟันเลอะ จะเก็บไปให้คุยเหรอ
ไม่แต่ ใช้ไหมขัดฟันบ้างปะเนี่ย ไอ้เหี้ย
แต่ถ้าอยู่บนนั้นแล้วแบบเอ้ยเหมือนจะตกนรกเหมือนเหมือนความความดีที่ทำมามันเริ่มจะหมดละ
เออ
ร้อนร้อนเรามีตัวช่วยค่ะ
ยังไง
ส่งแอร์เข้าไป
นี่แอร์เหรอ
แอร์เปิดให้เย็น
ไม่ เคยจะส่งให้ตัวเองก่อนเลยไหมอันเนี้ย
อืม
ฮะ
เอานี้ออกแนวไอ้นาย
บางคนจีนที่รวยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้แอร์ผนังไอแอร์แบบนี้เขาใช้แอร์ตั้งหนึ่งคือเย็นสองคือจะเพิ่มความหรูหรา
ใช่
luxury ในห้องคนจีนนี่ก็ต้องเป็นแอร์ตั้งที่สำคัญนะโหคนอ้วนชอบแน่เลย
มันเย็น
ยี่สิบห้าองศาค่ะ
ไม่ชอบ
ทำไมชอบสิบหก
สิบหก
โอ้สิบหกนอนห้องเย็นห้องปลดทุกข์
ทรงเราอะร้อนสุดเลยพูดนะทรงเราเนี่ยเวลาคุณผู้ชมดูเนี่ยติดลบมึงก็จะบอกว่าร้อนเลยค่ะ
เอาไป
อืม
สุดท้ายท้ายสุดสำหรับยุคใหม่ทันสมัยอย่างเราขาดไปไม่ได้
อืม
กับเตาไมโครเวฟ
อืม
อืม อุ้ย
อุ้ย
ปึ้ง
อุ้ย
มีไก่ด้วย
แล้วรู้ไหมทำไมยังไม่สุก
ทำไม
ทำไมคะ
ดูด้านหลังสิ
อุ้ย
อ๋อ
ปลั๊กมันยังไม่เสียบ
นี่
แต่บอกตรงนะสุกไม่สุกไม่เป็นไร
อุ้ย
หุยหุยอะไรอ่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
หิวไง
เอ้า
ทำไมต้องกินอะมัน
เออ
ก็นี่ดูแต่ละอย่างที่รีวิวที่มันกินได้ไหมล่ะ
แกวันนี้มันคือวันตรุษจีนนะฉันไม่ทำให้พวกแกผิดหวังอยู่แล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องฉันได้ส่วนลดจุกๆมาจาก LINE Shopping ช่วงนี้นะ LINE Shopping เขากำลังแจกส่วนลดฉลองเทศกาลตรุษจีนเฉพาะแค่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้เท่านั้น
ว้าว สั่งเลยสั่งเลย
นี่ไงจะสั่งให้
เอาสิเอ้าแล้วเข้าไปในไลน์ทำไมอ่ะ
เอา
เอ้า ไม่รู้จัก LINE Shopping หรอนี่เข้าไปตรงนี้เข้าไปที่ Wallet ด้านขวาล่างตรงนี้นะจะมีคำว่า LINE Shopping อยู่เราก็เข้าไปที่ LINE Shopping นี่ปั๊วแบบนี้
ไม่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 มันหิวข้าวแกจะมาช้อปปิ้งอะไร
บอกว่าหิวนี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
หิว
ทำไมอ่ะ
แกช้อปปิ้งอะไร
มันกินเข้าไปได้ไหม
กินได้ไหมเนี่ย
เครื่องสำอางไง
โอ้ยมันหิวข้าว
ใจเย็นๆอันนี้มันคือการช็อปดับหิวได้ทั้งช็อปได้ทั้งอิ่มท้องนี่ไงฉันช็อปเครื่องสำอางดีกว่านี่หุ้ยสกินแคร์ลดราคาเยอะมากเห็นไหมเนี่ยฉันเลือกอันที่มี point back จะได้คุ้มๆหน่อยนี่ฉันเลือกอันนี้อ้ว เพื่อเอาไปใช้ไว้อะไร นี่แล้วฉันก็กดจ่ายเงินตรงนี้นี่ที่สำคัญนะเราต้องชำระผ่านบัตรเครดิตเดบิตหรือว่า Rabbit LINE Pay เท่านั้นนี่จะได้ส่วนลดจุกๆไปเลยนี่พอเราสั่งซื้ออะไรเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะได้ความคุ้มเนี่ยสองต่อไปเลยต่อที่หนึ่งนะช็อปเสร็จได้ LINE Point ที่ LINE Shopping และต่อที่สองได้ค่าส่วนลดในการสั่งซื้ออาหารเนี่ยสูงสุดแปดร้อยบาท
โอ้ แปดร้อยเลย
ใช่ไง
ตายแล้ว
ส่วนลดเขาจุกมากเลยแค่เราเนี่ยมานั่งช้อปปิ้งให้ครบสามร้อยบาทนะเราจะได้คูปองส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาททั้งหมดสองใบ
โห
อุ้ย
เหมือนได้ฟรีอ่ะ
โอ้
ซื้อครบ หนึ่งพัน ได้รับคูปองสองร้อยสามใบ
โอ้ย
สองหกร้อย
ใช่
ตายแล้ว
ยังไม่หมดค่ะ
ฮะ
ซื้อครบ สองพัน ได้คูปองส่วนลดสองร้อยทั้งหมดสี่ใบ
แปดร้อยแล้ว
ใช่ไงก็เอาคูปองที่เราได้เนี่ยไปเป็นส่วนลดในการซื้ออาหารใน LINE MAN ต่อได้เลย
อุ้ยดีอ่ะ
ดีแล้วสิดิฉันถึงต้องมาช็อปไปก่อนนี่ไงไม่ช่วยช็อปสิเอาอะไรเอาครีมอะไรไหมเอาดินสอเขียนคิ้วไหมล่ะเนี่ยสกินแคร์ก็มีเนี่ยวิตามินก็มีเนี่ยเอาอะไรไหม
เออ เอาเลยก็เอา
ฉันชอบอันนี้นะมัน
หิวละเอาเลยก็เอา
เออนี่ไง นี่พอสั่งซื้อเสร็จปุ๊บปัวนี่ไอ้ส่วนลดที่ว่าเนี่ยคือมันจะเด้งเข้ามาในระบบของ LINE MAN ของเราเลย
โอ้ยดีจัง
โอ้ยดี
นี่ไงเอาจะกินอะไรเดี๋ยวสั่งให้กินอะไร
เค เอฟซี
ไอ้นี่นะไก่ทอดไก่ทอด
ไหม
ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดนี่ไก่ทอดปุ๊บอันนี้ไก่ทอดของฉันนะ
โอเค อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงลดไปแล้วร้อยห้าสิบ
นี่
โอ
พี่โอ๊ค
้
ลดไปเลยเราห้าสิบ
ลดนะ
นั่นหมายความว่าฉันเหลือร้อยห้าสิบในการใช้เนี่ยอีกหนึ่งครั้งคือครั้งต่อไป
จริงเหรอโอ
ก็ไปโอ้
รออาหารแก
้ แกน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะส่งไวมากเลยขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้ว
โอ้
มาแล้วค่ะ
โอ้
อาหารจากไลน์แม
ย
น
เลิศมาก
นี่เล
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย
ย
อืม
หืม
อร่อยมากเลยแก
อิ่มกันแล้วเนาะนี่ทุกคนค่ะเดี๋ยวให้ใครมาฝากโปรโมชั่นนะคะจาก LINE Shopping และ LINE MAN ให้อีกครั้งนะคะโปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มีแค่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมวันเดียวนะคะเรายังมีโปรส่วนลดค่าอาหารอีกยาวๆไปจนถึงเดือนมีนาคมเลยแต่สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ยถือว่าปัวจริงมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติไปเลยนี่นะคะเครื่องสำอางและสกินแคร์ที่สั่งมาจาก LINE Shopping ได้ทั้งส่วนลดได้ทั้งใช้จริงเลยปัวปังอลังการ
หอมนะ
ไม่ได้หอมค่ะอันนี้ไม่มีกลิ่นค่ะสุดๆคนแพ้ง่าย
ศึกษาข้อมูลก่อนก่อนจะอวย
อืม
อุ๊ย
ว้ายพัมกิน อีพัมกินจับฝั่งนู้นสิสับจับเร็วๆ พัมกิน
รู้ยังว่าอากงเขาเล็งบ้านไหน บ้านนี้ เขาเล็งบ้านใหญ่เขาไม่เอาบ้านเล็ก